หนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในทุกๆรอบอะนะคะ ก็หวังว่าแบบจริง ๆ ก็อยากให้ทุกคนภูมิใจแล้วก็มีความสุขในในการดูประการประกวด Miss Grand แล้วหนูก็เชื่อว่าทุกอย่างมันก็คือยุติธรรมแล้วในการตัดสินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวหนูเองก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดภูมิใจที่สุด
วินาทีนั้นพี่เห็นอิงฟ้าตอนจับมืออิงฟ้าพยายามแบบหายใจเข้าออกมากๆมันเหมือนจะเป็นลม
คือจริงๆตอนอย่างที่หนูบอกว่าตอนที่อยู่หลังเวที top five ก็คือเราแบบจะเป็นลมเพราะว่าเหมือนแบบเราตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่จับมือก็คือเหมือนหูหนูดับแล้วอะณตอนนั้นก็คือไม่ใครก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นเราก็ก็คงดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเขาก็เหมาะสมเช่นเดียวกัน
อืม กลัวที่จะวูบไหมคะ
กลัวเหมือนกันค่ะกลัวเหมือนกันนะ เออไทยแลนด์
ว้า
อ่ะต่อต่ออ่ะ
อ่ะ
อ่ะต่อเลยลูก
ถ้าเป็นไทยแลนด์อะไรเงี้ยก็คงแบบอาจจะแบบนิดนึงนิดนึงค่ะ
อืม
ในใจอ่ะนึกนึกอะไรบ้างครับตอนนั้นวินาทีนั้น
ณวินาทีนั้น
ความรู้สึกหนูเหมือนตอนที่จับมือไฮดี้เลย หนูว่ามันแบบสมเหตุสมผลที่สุดแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าเขาได้เป็น Miss Grand International เราก็ดีใจด้วย แล้วเพราะว่าเขาก็แบบเหมาะสม ถ้าเป็นเราเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่อะไรเงี้ย เพราะเราก็สู้สุดเหมือนกัน คิดในใจแค่นั้นเลยค่ะ
ในใจก็แอบหวังลึกๆอยู่ใช่ไหมคะอิงฟ้า
โอ้ก็หวังหวังค่ะ ก็หวังให้แบบเป็นไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่ามันสิบปีมิสแกรนด์แล้วตัวเราเองเราก็มั่นใจว่าเฮ้ยเราเราก็ทำดีทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็แอบหวัง
บอกแฟนๆหน่อยวันนี้ทุกคนรวมใจกันเชียร์อิงฟ้าที่แบบที่ประเทศไทยเยอะมาก
ก็อยากขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเลยค่ะ หนูก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็
ตอนอยู่บนเวทีได้ยินเสียงแฟนคลับไทยแบบกระหึ่ม
ได้ยินได้ยินใช่ค่ะ ได้ยินมันก็ทำให้เราแบบมันมัน impact มากทำให้เรายิ่งฮึกเหิมอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
วันนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองมามันเป็นยังไงบ้างรู้สึกโล่งไหม
โล่งนะคะ เพราะว่าตลอดตั้งแต่เราได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand มาอะไรเงี้ย มันก็โดนคำดูถูกบูลลี่ต่างๆ เยอะมากๆ แต่วันนี้เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า จริง ๆ คนไทยเรามันไม่จำเป็นจะต้องกลัวแบบลาตินเสมอไป มันอยู่ที่แบบว่าเราจะ present เรายังไง แล้ววันนี้เราก็มาถึงจุดที่แบบว่าจับมือได้ มันก็คือที่สุดแล้ว
หลังจากนี้ต้องพร้อมออกงานทั้งในทั้งต่างประเทศเราจะงานหนักมากๆมากๆมาก
ก็พร้อมก็พร้อมค่ะ เพราะว่าเราเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่เราเข้าประกวดอะไรเงี้ยเพราะเขาก็จะบอกเสมอว่า ถ้าใครที่ได้ top สิบอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมเตรียมแบบพร้อมใช้เนอะอะไรเงี้ยใช่
อืม
แล้วก็ดีใจที่แบบเพื่อนๆทุกคนได้ไปประเทศไทยเราด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะแบบให้การต้อนรับ
ๆอ่า พร้อมดูแลไหมคะ
เขาดูแลก็เป็นเจ้าภาพที่ดีอ่า
พร้อมพร้อมแน่นอนค่ะ ใช่ แล้วเดี๋ยวเดือนธันวาก็จะมีหมอลำเดี๋ยว
อย่างที่ อืม
อ่าแสดงว่าสาวๆจะต้องไปอย่างนี้เหรอ
จะพา ก็รอลุ้นดูค่ะว่าจะได้ไปหรือเปล่า
อ่า
อืมอย่างบอสบอกว่าสิบคนปีนี้จะพาปังทุกคนเลยทั้งทีม
เราก็ ใช่ก็จะมีอาจจะมีทัวร์รอบโลกด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าจะได้ไปประเทศไหนบ้างใช่ค่ะ
อืม อืมได้รางวัลชุดประจำชาติด้วยใช่ไหมคะ
ชุดประจำชาติ
ใช่
อ่าเป็นไงบ้างคะ
โอ้ ดีใจมาก ๆ เพราะว่ามันหลายประเทศเนาะหกสิบ กว่าประเทศ
อืม
ที่ประกวดแล้วไทยแลนด์เราได้เป็นติดหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูเองหนูก็ตั้งใจ present หนุมานไทยบ็อกซิ่งอย่างสุดความสามารถแล้วแล้วก็ดีใจที่ต่างชาติหลาย
อืม
ๆ คนชื่นชอบด้วยไม่ใช่แค่แบบในไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็หายเหนื่อยหายเหนื่อย
การตอบคำถามภาษาอังกฤษวันนี้แบบทำได้ดีมาก
ทำได้ดีมาก
ตอนตอบคำถามรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกหนูในใจ เอาล่ะ แบบมันตรงกับที่เราทำการบ้านมาพอดี ใช
อืม่
ใช่ก็ต้องบอกว่า คือจริง ๆ หนูทำการบ้านหนักมากในหลาย ๆ รอบ ไม่ใช่แค่เรื่องของการตอบคำถามอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ พอเราได้ยินคำถามแล้วเรารู้สึกว่าแบบ โชคดีที่แบบหายเหนื่อยแล้วที่เราแบบฝึกฝนทำการบ้านของเรามา
อืม
มันตรงกับสิ่งที่เราแบบ
อืม
เราคิดไว้ซะว่าสถานการณ์บ้านเมืองของโลกอะไรเงี้ยต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอนแล้วเป็นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ตอบอย่างในสิ่งที่เราอยากจะแบบพูดออกมาจากใจจริง
อืม แฟนๆชมว่าอิงฟ้าคุมสติได้ดีมากๆในการตอบคำถามในแต่ละรอบ
Kepada seluruh
ๆใช
ทั้ง
เป็นไงบ้าง
่
speech ทั้งตอบ
pengunjung yang berangkat turun dari stage,
คำถามสติดีมาก
ก็
kami mengkhawatirkan
เอ่อพยายามพูดทุกสิ่งหรือว่าถ้าเราเรา ท่องจำมาอย่างเดียวอะเราจะลืมถ้าเราตื่นเต้น
terjadi yang tidak diinginkan.
แต่ถ้าเราพูดออกมาจากแบบจากความรู้สึกเราอะมันก็จะแบบมี
Diharapkan boleh turun dari stage sekarang.
อ่ะสุดท้าย
สติ
อ่ะ
ขอบคุณแฟน
อ่าขอบคุณแฟน
ขอบคุณแฟนๆที่เชียร์เรา
ขอบคุณแฟนๆชาวไทย
ทั่วโลก
ก็ อยากขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ thank you for love for support everything แล้วก็ believe in me ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฟ้า วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูนางงาม อย่างน้อยฟ้าเชื่อว่า ปีนี้มันเป็นประประวัติศาสตร์ หรือปรากฏการณ์ใหม่ๆ หลายอย่างในวงการนางงาม ก็ขอให้ทุกคนแบบรัก แล้วก็ติดตาม Miss Grand ต่อไปฟ้าเชื่อว่าถึงปีนี้จะไม่ใช่ปีหน้าก็ไม่แน่ มงแรกของไทยอาจจะมาแน่นอน ซึ่งวันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคน
โอเค
Sekali lagi diingatkan kepada seluruh.